ฮัลโหล สวัสดีครับ พี่น้องป้องป่ายสุกูสุคนนะครับผมอรุณสวัสดิ์อรัญสวุฒินะครับ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆทุกคนเลยนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะออกไปซื้อของนะครับผมกับบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมสัพเพเหระเหมือนเดิมครับพี่น้องจ๋ามื้อนี้สิไปซื้อของครับผมกำลังจะขับรถออกไปซื้อของมาขายยำเหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีอะไรมากครับกำลังจะขับรถออกไปซื้อของมื้อนี้ไปซื้อของหลายหม่องครับพี่น้องครับ วันนี้เราไปซื้อของหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลตัสแมคโคร ตลาดสดโอ้ยหลายหม่องหลายบอนครับพี่น้องครับนี่ก็มีหลายยำนะครับ แต่วันนี้ก็จะเพิ่ม วันนี้จะเพิ่มยำหอยแครงด้วยนะครับทำได้หลายยำนะครับผมมีหลายยำครับตอนนี้ครับยำปูม้า ยำหอยแครงยำปลาหมึกยำกุ้งสดยำกุ้งสุกนะครับยำหอยนางรมยำหมูยอยำเล็บมือนางครับเผ็ดไม่เผ็ดบอกได้นะครับ มีมะม่วงข้าวโพดใส่ให้ฟรีด้วยครับผม บางอย่างเราก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เช่น มะนาวพวกนี้นะครับ มะนาวแล้วก็ผักบางอย่าง เราก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เราก็จะเก็บจากสวนเรานะครับ แต่ว่าหลังจากเก็บหลายเก็บเก็บหลายกัน จนมันปงบ่ทันพี่น้อง <laughs> เก็บหลายกันจนปงจนปงบ่ทันนะครับ อืมมะม่วงก็เอาจากนาเรานะครับผมมะม่วงนี้ก็ปลูก ปลูกเองนะครับผมเราเราไม่ได้ซื้อนะครับ แต่บางครั้งถ้าใช้ไม่ทันเราก็ซื้อครับ ปลูกน้ำไผ่น้ำลายกับบ่เป็นตาไว้ใจดอกพี่น้องคนไปลัก บางนาวมันก็ลักเด้อพี่น้อง บางนาวมันก็ลักบางม่วงมันก็ลัก <laughs> หน่อไม้มันก็ลักกันยังวะ <laughs> ปลูกไว้เอ่อไปเก็บใช้บ่อย บางครั้งมันก็ป่งไม่ทันนะครับ <laughs> บางครั้งมันก็ป่งไม่ทันนะพี่น้องเขาก็ต้องมาซื้อจังสินะนะบ่แม่นว่าป่งบ่ทันหรอก บางเทื่อก็ป่งบ่ทันบางเทื่อก็คนไปลักพี่น้อง บางเทื่อก็คนไปลักบางนาวข่อยเอาลักฮอดบางนาวลักฮอดบางม่วงลักฮอดหน่อไม้ยังวะลักฮอดหน่อไม้เหี่ยวบ้าบอข้อแตกอีหลีนี่แหละพี่น้อง สมัยนี้ยุคนี้คนเฮามันอึดเงินเนาะพี่น้องอึดเงินอึดคำกัน อืมได้อะไรก็เอา ได้หลายได้น้อยก็เอาเอาเบิด ว่าถ้าบ่ได้ซื้อนะมันลักเอา เงือดลายวะ ตอนนี้ก็กำลังจะลงไปซื้อกาแฟนะครับ ขาดว่าไรพี่น้องครับ กาแฟนี่ก็คือกินทุกเช้านะครับผม กาแฟกินทุกเช้าเด้อพี่น้อง กินกาแฟทุกเช้าเพื่อสุขภาพที่ดี เพื่อหัวใจ เพื่อหัวใจจะได้สูบฉีดนะครับ เพื่อร่างกายจะได้สูบฉีดนะครับ ดื่มกาแฟทุกเช้า เบิ่งว่าข่อยสิสั่งอิหยังเด้อ สั่งกาแฟกับสั่งบ่คือบ้านคือเมืองเด้อ แบ็คสาม น้ำเยอะ โอ้ย กาแฟสามช้อนประมาณสามแก้วไหม ไปสมากินหอดสามแก้วอยู่หัน เพิ่งว่าปะ <laughs> พนักงานสาขานี้มีแต่คนน่ารักนะครับ อเมซอนเรื่องนะ กาแฟสามน้ำเยอะ <laughs> เบิ้งสุดอันเบิ้งสุดข่อยมาซื้อของพี่น้องเบิ้งสุดข่อยย่างเขาสุดข่อยย่างเขาอเมซอนไหม ว่านะ แต่งตัวสบายๆยั่วๆจ้า Black Coffee ไม่ใส่น้ำตาลสามช็อตนะครับผม อันนี้ข่อยกินซุมื้อได้พี่น้อง <laughs> กินทุกวันนะจ๊ะ Black Coffee ก็คือกาแฟดำกาแฟดำสามช็อตนะครับสามช็อตน้ำไหลกินเข้ม กินเข้มบ่ใส่น้ำตาลครับ กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลกินเข้ม แล้วก็ เพิ่มน้ำอีกเด้อพี่น้องสามช็อตนะครับเขาเจ้ากินสามเขาเจ้ากินสองเขากินสามพี่น้อง เพื่อร่างกายจะได้สดชื่นทั้งวันนะครับ มาซื้อข้าวโพดพี่น้อง มาซื้อข้าวโพดนะจ๊ะ มาซื้อผักเป็นซื้อหลายโอ้หลายอย่างพี่น้องเอ้ย มาซื้อผักซื้อหลายอย่างมานะผักนะครับ มาซื้อข้าวโพด
อ๋อ
นี่พ่อค้ารอรอเด้นะพ่อค้าอยู่เรื่องนี่พี่น้อง มันอยู่ได้หลายมือไว้
โอ้ยหลายดิโอ้ดูดิฝักใหญ่ใหญ่ดูดิโอ้โหเบิ่มเทิมเลยบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้ม
ข้าวโพดฟอบางแง่เลยเห็นบ่ ข้าวโพดเขียวๆเก็บของเพื่อนของก็เก็บมากพี่น้อง ร้านผักร้านนี้แบบว่า คือเขาของมันสดไหมพี่น้อง ของสดตลอดนะคะ ใกล้เบิร์ดสุมือเลย
ไอ้ยังนี่
พริกสองกิโล
ไอ้ยัง
ให้คลิปเอาลงช่อง
อ๋อช่องอะไร
บูมน้อยร้อยเอ็ด
บูมอะไรนะ
บูมน้อยร้อยเอ็ด
บูมน้อยร้อยเอ็ดปรับช่องใหม่ได้ไหมยิ่งใหญ่จริงเลย
ช่องมา อีใหญ่จังเลยใหญ่สุหมังกันมา หอมเปรย์ได้ หอมเปรย์สอง ข้าวโพดสองหอมเปรย์สองพริกสองย่างละสองมือนี่เมื่อวานขายดีฮะ เมื่อวานขายดีอยู่เพราะได้อยู่ได้กิน จ้ะ พริกแดงสองพริกแดงสองหอมเปรย์สองผักชี ผักชีสอง ขีด ผักชีมันแพงแพงพี่น้องผักชีโลสองร้อยนะ ผักชีก็โลสองร้อยเด้อนี่จะน่ามันแพงผักนะ แพงขายคือเก่าหั่นแหละ ผักชีสองพริกสอง เราก็จะมาตลาดแบบนี้ทุกวันนะครับเพื่อความสดใหม่นะครับ ร้านนี้อ่าร้านเราจะไม่ตุนของนะครับคือเบิร์ดมือต้องมือนะพี่น้อง
ร้านอยู่ตลาดแม่ลำไย
ร้านผักอยู่ตลาดแม่ลำไยนะจ๊ะ
ยายพิซซี่ บริหารงานโดยน้ำหวาน ผักสด
พี่หวานผักสด ข้าวโพดเอาสามได้ก็ได้พี่ไอ้ยึดข้าวโพดสามก็ได้ครับ ข้าวโพดย่านบ่พ่อพี่น้องข้าวโพดนี่ทั้งแจกทั้งแถมเด้อข้าวโพดร้านข่อยนะ ข้าวโพดก็ทั้งแจกทั้งแถมย่านมันบ่พ่อเอาไปสามเอาไปสามสอบแล้วมั้ยนี่ข้าวโพดใส่มือละสามสอบมั้ง ข้าวมือข้าวโพดใส่มือละสามสอบเลย
ของเขาเกรดเอ
ข้าวโพด ข้าวโพดเกรดเอ
ของเขามีพรีเมียมครับของพรีเมียม
ของพรีเมียม
ถ้าไม่พรีเมียมไม่ขายให้ลูกค้าชั้นเอก
แมน ข้าวโพดเราต้องเอาไปต้มเองนะพี่น้อง ข้าวโพดเราต้องเอาไปต้มเอง
กินดิบๆก็ได้ครับ
กินดิบก็ได้ <laughs> กินดิบก็ได้มาซ้ำพ่อค้าก็ได้
ถ้าไม่ไม่ถ้าไม่กลัวยืมอ่า
<laughs> มันว่ายันยิงกันปะ
ใช่
ร้านนี้สดใหม่ทุกวันนะครับ เมื่อกงจะสั่งพี่น้อง นั่นเธอมากระแถมให้ยิบเอายิบเอาเพิ่นเพิ่นบ่เบิ่งน้ำเฮาดอกนั่นเถอะ
ผมไม่ได้แถมหรอกครับ
ยิบเอาตั้งแต่กับตั้งแต่กับบ่เบิ่งน้ำเฮาในร้านผักร้านนี้เด้อ
เนี่ยครับพริกแดงร้านผมครับบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มครับ
พวกน่ะพริกแดงก็ใส่พริกใหญ่เด้อพี่น้อง <coughs> โอ้มันก็ใหญ่โพด <laughs> ใหญ่โพด
แบบเล็กๆแบบมินิมินิเราก็มีครับเออ
แบบไม่เล็กก็มี สดใหม่เผ็ดอีหลีพี่น้องบอกเลยว่าเผ็ดละพริกร้านนี้เผ็ดอีหลี
อันนี้คือบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มครับบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้ม
นะพริกใหญ่นั่นน่ะ <laughs> พ่อค้าก็ขายดีๆเด้พ่อค้าเป็นกันเองในร้านนี้ บ่มีดอกสิมาหน้าบงหน้าบูดใส่ลูกค้าบ่มีในร้านนี้ ร้านนี้ไม่น่าบูดใส่ลูกค้านะจ๊ะ ถ้าร้านไหนหน้าบูดข่อยกับบ่เข้าเด้อพี่น้อง ซื้อผักห้าร้อยห้าสิบบาท ห้าร้อยห้าสิบครับพี่ เบิ้งฐานะซื้อผักได้นี่พี่น้องขนาดบ่ทันได้ไปหม่องอื่นได้นี่ซื้อผักก็ห้าร้อยละ <laughs> ซื้อผักเรียบร้อยแล้วกำลังจะออกไปโลตัสเด้อพี่น้องเด้อ ของทุกวันนี้ก็ กาค่อนข้างราคาสูงนะครับผม <coughs> จักเป็นอีหยังพี่น้องเอ้ยข้าวของกับแพง รัฐบาลนี่ต้องแก้ไขด่วนนะจ๊ะ <laughs> ข่อยว่าซ้ำนี่จะมาจับข่อยเด้อ <laughs> ข่อยว่าซ้ำนี่มาจับข่อยบ่ได้เด้อนี่ เราก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับวิงวอนผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วย ดูแลควบคุม ราคา วัตถุดิบต่างๆเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อของกะขึ้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮากับบ่กล้าขายแพงเนาะเพราะว่าสงสารผู้บริโภคนะครับ เราไม่กล้าขายของแพงนะครับสงสารผู้บริโภคพี่น้อง กว่าเพิ่นสิหาเงินมาได้แต่ละบาทเฮาก็เห็นใจลูกค้านำเนาะพี่น้องเนาะเราก็ไม่กล้าขึ้นราคานะครับ เราก็ไม่กล้าขายแพงนะครับ อืม อันไหนพ่อให้ได้เฮาก็ให้นะครับนี่คือ นี่คือร้านค้าของบูมนะครับผมร้านยำบูมเนี่ยก็คือ ขายถูกแต่ว่าให้เยอะนะครับอยากให้ลูกค้าอิ่มนะครับผม เพราะว่าเงินทองหายากเนาะพี่น้องเนาะ เราจะขายกันไม่แพงนะครับผมเราก็ขายนี่แหละหกสิบแปดสิบร้านยำแพงสุดก็ร้อยห้าสิบครับผมร้อยห้าสิบให้ทุกอย่างในร้านนะครับผม เฮาขายแพงบ่ได้พี่น้อง แล้วตัวลูกค้าเนาะ อืม เราขายเราขายด้วยใจนะครับผมกำไรไม่เยอะครับผม เอาพ่อพ่ออยู่พ่อกินนะครับลูกค้าอยู่ได้พ่อค้าก็อยู่ได้นะครับอยากจะบอกว่าพ่อค้าร้านนี้ใจดีนะครับผมไม่เชื่อต้องต้องลองมานะครับ <coughs> ต้องลองมาซื้อดูนะครับพ่อค้าร้านนี้ใจดีนะครับ ใจดีเสียงดังพูดตรงนะครับผมเป็นคนเสียงดัง เป็นคนเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนเสียงดังนะครับผม เบิ้งทางสิไปคือเป็นจังสี <laughs> โอ้ยนะ ถนนแหม ว่ามันอุกาบาตพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ ว่ามันสิไปดาวอังคารที่สันดอก เบิ้งเออ เนี่ย ขี่เร็วก็ไม่ได้นะนี่ หลุมเยอะพี่น้องเอ๋ย พูดน่ะ หลุมเลิกแห้ง <coughs> เลี้ยงปลาได้พุ่นละหลุมหนึ่งนะ ถึงโลตัสแล้วนะครับ จุดสุดท้ายซื้อของที่โลตัสจ้า หาม่องจอดรถแป๊บ มาซื้อของที่โลตัสนะครับ ของบางอย่างก็ต้องมาซื้อที่โลตัสนะครับอย่างเช่น กะหล่ำเนี่ยครับ มาโลตัสพี่น้อง หน้าข่อยใหญ่กว่าแมส <laughs> หน้าใหญ่กว่าแมส <laughs> แมสหน่อยๆนึง โอ้ย ปิดกับบ่หุ่ม <laughs> มันต้องใส่แมสนะครับ
แครอทแครอทแครอทเราตัดนี่มันสดพี่น้อง แล้วก็ซื้อแครอทนะครับ ยังหัวใหญ่ๆ แครอทก็ต้องเอาหัวใหญ่ๆเด้ หัวใหญ่ๆ ไปเลยไม่ต้องคิดว่ากิโล พริกละลาย แครอท จ้า ไปจ้าไปจ้าไปซื้อของต่อ
ซื้อกะหล่ำนะครับ ตอนนี้เหลือเหลือแต่กะหล่ำพี่น้อง ตอนนี้เหลือแต่กะหล่ำนะจ๊ะ
กะหล่ำมันสดพี่น้องกะหล่ำโลตัสสด กะหล่ำโลตัสจะสดมากเห็นป่ะพี่น้องมันแบบหัวมันแน่นไหม กะหล่ำโลตัสนี่หัวแน่นมากครับ
ครับผมตอนนี้ก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้วนะครับ ก็กำลังจะกลับ บ้านไปเตรียมของต่อนะครับ ซื้อของหลายหม่องแห้งพี่น้องเอ้ยนี่แหละชีวิตประจำวันของบูมน้อยนะครับ ว่าได้ไปไสพี่น้องซื้อของแล้วก็ เตรียมของเตรียมของแล้วก็ ออกไปขายของนะครับ เพื่อลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับผม เพื่อลูกค้าเราทำได้ทุกอย่างนะครับ เพื่อลูกค้านะครับ อืม ซื้อของแล้วก็ไปเตรียมของต่อนะครับผมเตรียมของ ล้างของล้างผักเตรียมผักพี่น้อง ผักเราก็จะอ่าเอาไปแช่น้ำยาล้างผักนะครับ แล้วก็แช่น้ำมะนาวนะครับ ทุกอย่างเราก็ทำอย่างดีนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel นะครับ ช่วงนี้ก็จะถ่ายคลิปอยู่ที่ร้านยำไปก่อนนะครับเรื่อยๆไปก่อน พอวันหยุดกับสิพาไปเที่ยวไปกินพี่น้องครับผมฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ